สวัสดีพี่น้อง ผมสมหวัง แม่นพี่สังอันนี้ เอาใหม่เด้ออีกรอบทวนทวน แม่นพี่สังอันนี้ งง บางคนก็งง ภาษากลาง เขาพูดว่า อะไรครับเนี่ย หรืออะไรกัน มันก็อยากตลกในจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นภาษาย่อ คนย่อคนอีสานกับ กะ จัก มื้อนี้ก็มาหัดเว้าต่อหน้ากล้อง จักสิเป็นจั่งใด จักสิค้นหาค้นพบตัวตนได้จั่งใด ลองผิดลองถูก มื้อนี้ก็ลองอัดผู้เดียวในรถ มันบ่มีคน บ่มีคนได้ยินดอก รถก็บ่ได้สตาร์ท ก็จะฮ้อนจักหน่อยนะ มันคืออยู่บ่พี่น้อง มันคือหรือเปล่า มันคือหรือเปล่า แปลว่าอะไร ภาษากลางก็ มันเหมือนหรือเปล่า เว้าภาษากลางสำเนียง สำเนียงอีสาน มันคืออยู่บ่ฮึพี่น้อง พี่น้องว่าจั่งใด สำหรับ ไผสิเข้ามาเบิ่งก็ อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจให้ แม่นพี่สังอันนี้ Channel เผื่อได้เป็น ยูอะ ยูหยัง ยูทูบเบอร์ เบอร์เบอร์คือหยัง ตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่ สิบสาม คนนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมาสองปีกว่าแล้ว ซอยกันเป็นหยังเฮ้ย สิได้บ่ล้านซับนำเขา เอ้ยบ่แม่นล้านซับ เอาพันหนึ่งซะก่อน ขอนำหลายๆเด้อ ไผบ่เบิ่งก็อย่า กดติดตามก็พอแล้ว ขอ ขอนำหลายๆขอ ลองเบิ่งนะ เผื่อมาถึกทาง เผื่อจะได้ดังนำเขาได้พี่น้องเอ้ย ซอยกันดีกว่าเฮ้ย พี่น้องป้องปายเอ้ย เอาเอา ส่ำนี้ก่อนเด้อ นี่ก็มาฝากแบงค์เห็นบ่นี่ใส่เสื้อเซเว่นนี่ ในเวลางานเนี่ยเขาสิไล่ออกมาได้บ่จัก ก็อย่าไล่ออกกูมาเป็นยูทูบเบอร์ เนาะพี่น้องเนาะ คือเสียงยากอยู่ดอกนี่ลาย ถ้าเขาไล่ออกโอ้อย่าไล่ผมออกเลย ผมขอโทษ ผมจะปรับปรุงแก้กลัว เอ้ยพอผิดแก้ตัว ผมจะไม่ทำอีก ว่าสัตว์ อันนี้ก็ซ้อมซ้อมซ้อมลองเบิ่ง ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อ ที่ ฟังจนจบ เอาสามนาทีก็พอ เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เด้อ สวัสดี แม่นพี่สังอันนี้